18 ปีในธุรกิจออฟไลน์เทียบเท่ากับ 1 ปีในโลกออนไลน์ ครูอิสรีย์จากเจ้าของกิจการในวันนั้นนะคะ บอกเลยว่าวันนี้ 1 ปีผลลัพธ์ความเสร็จมันแบบทะลุทะลวงยอดขาย 7 หลักทุกเดือน และวันนี้ครูอิสรีย์เข้าใจเจ้าของกิจการทั้งหลายค่ะ ที่เป็นนักธุรกิจเงินหมุน แต่ไม่มีเงินเก็บ และก็ไม่มีเวลาไม่มีสารภาพ และตอนนี้คุณก็เห็นอยู่ว่าสภาพเศรษฐกิจเป็นยังไงค่ะ หลายธุรกิจแทบล้มทั้งยืน ธุรกิจถูกปิดกิจการถูกยึดลูกน้องรออยู่ ตาดำๆอีกเพียบ วันนี้ครูซีเข้าใจ และวันนี้ครูซีโชคดีเหลือเกินค่ะ ที่เป็นหนึ่งคนค่ะ ที่เห็นโอกาสในโลกออนไลน์มาก่อน บอกเลยนะทุกคนจ๋านี่คือการย่นย่อความสำเร็จในชีวิตของคุณค่ะครูซีทำมันได้แล้วครูซีในฐานะเจ้าของธุรกิจบอกเลยว่าใครไม่คว้าพลาดมาก ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนที่มีหน้านะคะ คุณต้องใช้ค่ะ และนี่คือธุรกิจใหม่ค่ะ ที่น่าสนใจคือโฟมล้างหน้ากุหลาบทองคำค่ะ และวันนี้ถ้าใครนะคะสนใจธุรกิจที่ใช่สินค้าดีเยี่ยมการตลาดเนี่ยและครูอิสรีย์นะคะ ในฐานะหนึ่งคนที่ทำแล้วประสบความสำเร็จมาก่อนจะเป็นเทรนเนอร์ให้คุณค่ะ สอนคุณเองค่ะ วันนี้เพียงแค่คุณนะคะเปิดบิลสินค้ามา 10 ชิ้นค่ะ คุณจะได้เป็น VIP ค่ะ ได้เรียนในคอร์สนี้ทันที และถ้าคุณนะคะเป็นหนึ่งคนที่อยากจะทำธุรกิจที่แบบได้ยอดขายหลักแสนหลักล้านต่อเดือนแบบครูอิสรีย์ คุณเพียงเปิดบิลสินค้า 50 ชิ้นค่ะ คุณจะได้สิทธิ์ไปเรียนกับแม่รุ้งคอร์สนี้บอกเลยค่ะ คุณจะกลายเป็นนักขายมือทอง นักขายขั้นเทพแบบครูอิสรีย์ค่ะ และวันนี้โอกาสมาถึงมือคุณแล้วครูอิสรีย์พร้อมส่งมอบโอกาสดีๆให้คุณนะครับ ใครวันนี้นะครับที่ต้องการโอกาสดีๆ โอกาสที่ใช่ และคุณเป็นหนึ่งคนที่ใช่ ติดต่อครูอิสรีย์มานะคะครูอิสรีย์วันนี้บอกเลยว่าพร้อมรับใช้คน เข้าใจหัวอกคนเป็นเจ้าของกิจการค่ะ และพร้อมที่จะสร้างคน ปั้นคน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ สร้างตัวตน และสร้างคุณค่าให้กับคุณค่ะ และวันนี้ใครกำลังรู้ตัวค่ะ ว่าเป็นคนที่กำลังประสบความสำเร็จเข้ามาหาครูซีค่ะ และครูซีพร้อมปั้นคุณค่ะ เจียระไนคุณ ติดต่อครูซีมาเลยค่ะ ที่ Line @kruissaree หรือโทร 0892024154 แล้วเจอกันนะคะครูซีพร้อมเจอคุณค่ะ